สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีแบงค์ ยี่สิบนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นแบงค์ หมายเลขเรียงกันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ที่วันนี้ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ทั้งหมดมีสี่ชุดนะครับ เดี๋ยวมาดู ชุดแรกนะครับชุดแรก ที่ผมสะสมไว้นะครับ ตัวเลขนะครับ ชุดแรกก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ หมวดหมวดจอจานนะครับหมวดห้าจอจานหมวดห้าจอจานอันนี้ชุดแรกนะครับ อันนี้ชุดแรกหมวดห้าจอจาน ชุดนี้ก็จะมีสองใบนะครับที่ผมสะสมไว้ แปดสี่ศูนย์ แปดสี่หนึ่งนะครับหมวดหมวดห้าจอจานอันนี้ชุดแรกนะครับ ชุดที่สองหมวดกอไก่นะครับหมวดกอไก่ก็จะมี อ่า หนึ่งกอไก่หนึ่งกอไก่นะครับหมวดที่สองนะครับ แปดสองหนึ่ง แปดสองสองนะครับผมสะสมมาไว้ ชุดที่สามนะครับชุดที่สามอ่าสามทอทหาร สามทอทหารนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ อันนี้ชุดที่สาม ส่วนอีกชุดหนึ่ง ก็จะเป็นเก้าพอพานนะครับเก้าพอพาน อ่า แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าแปดนะครับ ผมสะสมไว้ วันนี้เอามาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ทั้งหมดวันนี้มีอยู่สี่ชุดนะครับมาดูชุดชุดแรกก่อนนะครับ มาดูชุดแรกก่อนชุดอ่า ชุดสี่ อ่า จอจานนะครับ ชุดจอจานนะครับ แปดสี่ศูนย์ แปดสี่หนึ่งมาดูชุดนี้ก่อนนะครับ ครับ ด้านหน้าครับด้านหน้า ครับด้านหน้า น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านหน้า ครับ นะครับ ห้า เค นะครับ แปดสี่ศูนย์ ห้า เค แปดสี่หนึ่ง นะครับอันนี้ชุดแรก ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นรูป รูปของ อ่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ยังทรงพระเยาว์อยู่นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ จะเขียนว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะครับ รูปในหลวงท่านยังทรงพระเยาว์อยู่นะครับ รุ่นนี้ นะครับ อันนี้ชุดแรกครับเดี๋ยวผมให้ดูชุดชุดต่อไปนะครับ นะครับ ชุดต่อไปชุดนี้ก็แปดสองหนึ่ง แปดสองสองนะครับในหลวง อันนี้ด้านหน้านะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังจะเป็น พ่อขุนรามคำแหงนะครับเป็นรุ่นของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ หลังจะเป็นพ่อขุนรามคำแหงนะครับ อันนี้ชุดที่สองนะครับ ชุด ที่สามชุดที่สี่ก็เหมือนกันนะครับก็ผมก็จะ สะสมไว้ก็จะเป็นชุดพ่อขุนรามคำแหงนะครับเหมือนกัน สามสามชุดนี้เหมือนกันนะครับตัวเลขเหมือนกันแต่เป็นเป็นชุดพ่อขุนรามคำแหงเหมือนกันครับ ก็จะมีแตกต่างอยู่ชุดเดียวนะครับ มีแตกต่างอยู่ชุดเดียวชุด ชุดนี้นะครับที่ในหลวงท่านทรงพระเยาว์อยู่นะครับชุดนี้ นะครับ นี่นะครับ วันนี้ได้นำเอามาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ได้ชมนะครับ สะสมไว้ทั้งหมด สี่ชุดนะครับ ดูอันนี้ด้านด้านหลังดูด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้าดูให้ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูด้านหน้ากันนะครับ นะครับ ครับอันนี้ด้านหน้านะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี คนไหนถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ ทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็เอามาให้ดูแค่นี้นะครับเดี๋ยว ยังไงก็ เอาไว้เจอกัน ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ รับชม คลิปของผมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ